ครับสวัสดีครับท่านครับวันนี้ทางพี่น้องชาวบ้านดอกบัวนะครับหมู่ที่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ได้รับ เกียรติอย่างสูงนะครับแล้วก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในวันนี้นะครับท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและคณะนะครับ ได้มาตรวจเยี่ยมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของจังหวัดพะเยาและของประเทศด้วยนะครับเป็นหมู่บ้านชนะเลิศ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับประเทศทีเดียวนะครับวันนี้ท่านประภาสบุญยินดีท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและคณะนะครับได้มาตรวจเยี่ยมกิจกรรมของหมู่บ้านดอกบัวนะครับยังมาซึ่งความปลื้มปิติยินดีนะครับของพี่น้องชาวบ้านดอกบัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมว่าเราไป ฟังท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้พบปะพี่น้องประชาชน พร้อมๆกันนี้เราก็ไปเยี่ยมชมกิจกรรมของบ้านดอกบัวพร้อมกับท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกันดีกว่านะครับ
ครับวันนี้ก็ขอ ยินดีต้อนรับครับอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับ ชาวบ้านบ้านดอกบัวแล้วก็ ผู้นำนะครับและปกครองท้องถิ่นในวันนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับท่าน อธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับครับก็ขอยินดีต้อนรับครับ ครับกว่าจะถึงวันนี้นะครับในชุมชนนะครับบ้านดอกบัวนะครับก็มีการร่วมไม้ร่วมมือการพัฒนาครับหลายๆด้านนะครับคือเหมือนกับในชุมชนก็ เหมือนกับการปกครองคือกระจายอำนาจคืนอำนาจทั้งหมดให้กับชุมชนนะครับแบ่งเป็นสิบคุ้มก็มีคณะกรรมการมีประธานดูแลนะครับแต่ละคุ้มก็จะมีรับผิดชอบกันตามคุ้มไปนะครับ ก็คือหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่ได้ร่วมคิดร่วมทำนะครับร่วมบูรณาการนะครับ ทำให้หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เข้าไปประกวดของกปลก็ชนะเลิศระดับประเทศนะครับเพิ่งจะรับถ้วยพระราชทานมามาวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับก็จะมีหลาย องค์กรด้วยนะครับที่มาร่วมเข้ามาพัฒนาครั้งนี้นะครับคือในชุมชนเนี่ยก็คือเป็นตัวหลักนะครับก็หลังจากที่ในชุมชนยืนด้วย ลำแข้งนะครับ ทำทุกอย่างนะครับก็จะใช้ตัวชุมชนทำนะครับแล้วก็ในชุมชนเนี่ย ก็วิชาการนะครับหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าพชนะครับ สาธารณสุขเกษตรกศนประมงปศุสัตว์นะครับ พัฒนาที่ดินอำเภอและจังหวัดนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตุ่นนะครับร่วมพัฒนาในครั้งนี้ก็เกิดให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ซึ่งเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับประเทศนะครับ
ทำโครงการนี้สำเร็จก็มีทุกภาคส่วนช่วยกัน นะผู้นำหมู่บ้านผู้นำท้องถิ่นท้องที่เข้มแข็งมาก แล้วก็ประกอบกับชาวบ้านก็สนใจที่มาทำประชาคมนี่คือการ ร่วมคิดร่วมกันทำร่วมกันรักษาผลประโยชน์ครับ เรามาร่วมกันคิดร่วมกันทำให้หมู่บ้านของเราแล้วเราก็รับผลประโยชน์ร่วมกันนี่คือสิ่งที่ถูกต้องตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะเราก็ต้องขอขอบคุณท้องถิ่นท้องที่นะฮะทั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นะฮะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านบัวทุกท่านนะครับ นะครับสิ่งที่ท่านทำดีมาแล้วเนี่ยสิ่งดีต่างๆเหล่านี้ก็จะตอบสนองให้ท่านเองนะฮะทั้งตัวท่านและครอบครัวก็จะได้มีความสุขลูกหลานเห็นเห็นสิ่งตัวอย่างดีๆงามๆเขาก็จะทำตามเราแก่ตัวเราก็มีที่พึ่งนะ เนี่ยที่เขาบอกสุภาษิตฝากผีฝากไข้นั่นก็คือลูกหลานเราเห็นเราทำแต่สิ่งดีงามเขาก็มาดูแลเรานะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเหมือนเกราะ ป้องกันตัวเราเองนะครับ ก็ความดีความงามของท่านก็ขอให้ท่านกลับคืนสู่ไปเป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับขอถือโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะตลอดจนเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงดลบันดาลให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หลังจากที่ท่านอธิบดีได้กล่าวพบปะกับพี่น้องประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เดิน ด้วยเท้าไปเยี่ยมชม กิจกรรมการพัฒนาของบ้านดอกบัวตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จุดแรกที่ท่านอธิบดีพร้อมคณะได้เดินทางไปเยี่ยมชมก็คือ อาชีพการจักสานเข่ง ด้วยไม้ไผ่รวก ซึ่งบ้านดอกบัวนี้เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียง ทางด้านอาชีพการจักสานเข่ง ถือได้ว่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านจักสานเข่งของจังหวัดพะเยา ที่เป็นที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปไกลทีเดียว เข่งของบ้านดอกบัวได้ส่งออกไปจำหน่าย ทั่วทุกภาคของประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดที่มีการปลูก ผลไม้ ซึ่งเข่งตัวนี้สามารถ นำไปบรรจุ ผลไม้และก็ส่งออกขาย เพราะฉะนั้นเข่งของบ้านดอกบัวจึงเป็นเข่งที่ มีความ มั่นคงมีคุณภาพแข็งแรงที่ดีเป็นที่นิยมของพี่น้องชาวเกษตรกรเป็นอย่างยิ่ง หลังจากนั้นท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้ไปเยี่ยมจุดศูนย์รวม เข่ง ซึ่งใช้เป็นที่ทำการของ ผู้ใหญ่บ้านจุดนี้เป็นจุดศูนย์รวม รวบรวมเข่งเพื่อคัดแยกเพื่อคัดคุณภาพเพื่อที่จะ ส่งออกไปยังจำหน่ายไปยังทั่วประเทศ ซึ่งทางท่านผู้ใหญ่บ้านนายบานบุญค้ำ ผู้ใหญ่บ้านบ้านบัวจะเป็นผู้ซึ่งทำหน้าที่ในการรวบรวมเข่งเหล่านี้ ส่งออกไปจำจำหน่ายยังต่างต่างจังหวัดก็ถือได้ว่าท่านผู้ใหญ่บ้านท่านนี้ท่านทำหน้าที่เป็นนักการตลาดส่งเข่งออกจำหน่ายไปทั่วประเทศอีกด้วยและอีกจุดหนึ่งที่ทางคณะ ของท่านอธิบดีได้เดินทางไปเยี่ยมชมก็คือ บ้านของพ่อเสาแก้วใจบาน ซึ่งพ่อเสาแก้วใจบานนี้ท่านเป็นปราชญ์ที่มีความชำนาญที่มีความคิดริเริ่มที่ดีในการ ทำทดแทนทำ ผลิตภัณฑ์ซึ่งทดแทนพลังงานได้ แรกเริ่มเดิมทีท่านได้ทำเตาแก๊ส จากมูลวัว แก๊สชีวภาพ ต่อมาท่านได้มีการพัฒนา ริเริ่มเป็นเตาแกลบชีวมวล และในกิจกรรม Kick Off ในวันนี้ เป็นกิจกรรม Kick Off เกี่ยวกับการ อนุรักษ์ การพัฒนาสิ่งแวดล้อมและการ พัฒนาทางด้าน ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันการลงแขกนั่นก็คือท่านได้ เยี่ยมชมการ kick ท่านได้เป็นประธานในการ Kick Off การสร้างฝายแฝกของบ้านบัว ซึ่งบ้านบัวเป็นหมู่บ้านที่มีการทำฝายแฝก ไว้กั้น แหล่งน้ำซึ่งไหลผ่านหมู่บ้านก็คือลำห้วยแม่ตุน ใช้กับกักเก็บน้ำและก็ชะลอน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรในฤดูแล้งและใช้ในการเพื่อบรรเทาสาธารณภัยและอีกตรงนี้เขื่อน ฝายแฝกตรงนี้สามารถชะลอน้ำและทำให้เกิด พืชพันธุ์ธัญญาหาร สัตว์น้ำต่างๆ ผลผลิตที่เกิดจากสัตว์น้ำและก็พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เกิดจากฝายแฝกแห่งนี้ก็ทำให้เป็นแหล่งซูเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านในการอยู่กินอีกด้วย อีกจุดหนึ่งที่จะลืมไม่ได้ท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมกิจกรรมของนายบรรพตปัทวีครอบครัวของท่านเป็นครอบครัวที่ น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันประจำวัน ท่านมีชื่อเสียงและก็โด่งดังในเรื่องการเพาะเลี้ยงด้วงกว่าง ซึ่งเป็นด้วงกว่างที่ สามารถเกื้อกูลไปยังกิจกรรมของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือการเพาะเห็ดการทำปุ๋ยการปลูกพืชผักสวนครัวณวันนี้ แหล่งเรียนรู้แห่งนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ได้รับความสนใจอย่างยิ่งจาก นักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์และก็นักท่องเที่ยวและ ผู้นำชุมชนต่างๆที่เดินทางมาศึกษาดูงานที่บ้านบัวแห่งนี้ก็จะอดไม่ได้ที่จะมาเยี่ยมกิจกรรมของ นายบรรพตปัทวี จุด Kick Off อีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดกิจกรรม Kick Off เกี่ยวกับส่งเสริมชุมชนแห่งความเกื้อกูลนั่นก็คือการปลูกผักแปลงรวม ซึ่งทางชุมชนได้จัดสรรพื้นที่แปลงหนึ่ง เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนหัวคุ้มต่างๆได้มาช่วยกันดูแลและก็การปลูกผัก เพื่อนำไปบริโภค การปลูกผัก ในแปลงรวมนี้ก็เป็นการปลูกผักที่ปลอดสารพิษเจือปนอีกด้วย นอกจากที่จะ ปลอดสารพิษแล้วยังทำให้ ชุมชนมีความเกื้อกูลกันสามัคคีปรองดองกัน ท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านได้ให้เกียรติ ปลูกผักในแปลงรวมนี้อีกด้วย สร้างความปลาบปลื้มยินดีให้กับพี่น้องประชาชนชาวบ้านดอกบัวเป็นอย่างยิ่ง
ครับก็ในวันนี้นะครับเป็นผมเป็นผู้นำในชุมชนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านประภาสบุญยินดีนะครับอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับที่เดินทาง มาเยี่ยมชมในหมู่บ้านนะครับถือว่าเป็นบุญของหมู่บ้านนะครับในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณท่านมากนะครับครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับท่านครับการการดำเนินขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับของบ้านดอกบัวของพี่น้องชุมชนบ้านดอกบัวนะครับจะดำเนินต่อไป ต่อเนื่องอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ การดำเนินตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทำให้พี่น้อง คุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวบ้านดอกบัวนะครับอยู่เย็นเป็นสุข และมีการพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ